PVP กับเพื่อน ตบบอส ฟาร์มเลเวล กับ 24 ชั่วโมงใน Blox fruit EP นี้ จะเป็นยังไง ไปดู เปิดคลิปมาผมก็คิดว่าผมต้องไปฟาร์มต่อ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมเห็นใครก็ไม่รู้อยู่ แล้วผมก็ไปฟาร์มเงินมาหลังไมค์ตอนนี้เงินผมมีตั้ง500,000แล้วนะ และตอนนี้เนี่ย ผมก็ฟาร์มอยู่ดีๆ แต่ว่า มีสักพักหนึ่งเนี่ย มีคนให้ผลแสงผมมา เนี่ย แล้วผล dark ผมก็เจอผลมันเกิด และดวงผมมันดีขึ้นมากๆเลย ผมก็เลยกินคิดว่าเรากินผลแสงขึ้นแล้วกัน ผมก็เลยกินเข้าไปเลย ในสุดผมก็หาผลแสงได้สักที นี่นะ ขอบคุณเพื่อนคนนั้นมากเลยนะ ต่อไปผมน่าจะต้องไปฟาร์มแล้ว ผมคิดว่า เอ้า ผมลืมรับผล quest นี่หว่า ฟาร์มแป๊บนึง มันบอกให้ผมไปฆ่า แต่เดี๋ยวก่อนนะเรามอนมันเกิดตรงไหนวะ ผมไม่เห็นมอนสักตัวเลย อ๋อ นี่ไงมอนเกิดแล้ว ฟาร์มสักหน่อย แล้วผมก็ไปตามล่าดาบชังคุณมาแล้วนะครับ อย่าลืมไปดูคลิปที่แล้วด้วย ผมรู้สึกว่าผมมาฟาร์มที่คุกยังจะดีสักกว่าเลย เอานี่มาจุดเสื้อเรือดีกว่าโทษ ผมแค่คิดว่า นี่ผมมาฟาร์มที่คุกยังจะดีสักกว่าเลย ผมก็มาตีโดฟามิงโก้สักก่อน อยากโดดผ้าคลุมชมพูอ่ะ ผมก็ drop ผ้าคลุมชมพูจนได้ เฮ้ย นายกระดกมาสักทีนะโดฟามิงโก ได้สักที และผมก็ฟาร์มถึงเลเวล300แล้ว ได้เวลาเปลี่ยนเกาะ สักทีนะ การเปลี่ยนเกาะเกมนี้ มันยากมาก นั่นไงเกาะต่อไปที่ผมจะไปก็คือเกาะไอ้นั่นนั่นเอง ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วคือเกาะไหนก็คือเกาะนู่น คือเกาะภูเขาไฟ ผมก็มาสุ่มผล หวังว่าลุงจะให้ผลดีๆนะวันนี้ โอ้ ลุงให้ผลไฟมาขอบคุณมากนะลุง ลุงกว่าจะให้ผลดีๆมาก็นานอะ เก็บไว้ในกระเป๋าก่อน เพราะตอนนี้ผมไม่อยากกินผลไฟ เพราะผมมีผลแสงยังไงผมก็ไม่เปลี่ยนหรอก และในสุดผมก็มาถึงเกาะนี้แล้ว ผมก็เลยมารับ quest เป็นรับ quest โอ้โห โซเยอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมก็เลยมาสู้กับทหาร เดี๋ยวก่อนนะ ปัญหาก็คือตรงนี้มันมีฮาคินั่นเหรอ สวยละ ผมน่าจะฟาร์มยากขึ้นมากเลยนะ ฟาร์มก่อน โอ้ย มันตีผมเข้า และไม่นานผมก็ตาย ในที่สุดผมก็ได้เวลาเปลี่ยน quest นานมากเลยเกมนี้ ไม่ใช่ดิเกาะนี้คือแบบใช้เวลาโคตรนาน ไอ้พวกนี้ก็ฟาร์มยากอยู่นะแต่ก็พอง่ายอยู่ เพราะมันมีสะพานมันก็เลยเล่นยากนะแต่ตอนนี้ก็พอเล่นได้อยู่ ฟาร์มมาสักพักหนึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ skill ใหม่การฟาร์มแล้วมันคือ skill นี้ โคตรเท่ โอ้ ฟาร์มมาสักพักหนึ่งผมก็ได้เวลาที่จะฆ่าบอสแล้วโอ้เกาะนี้เป็นเกาะที่ยากจริงๆนะเนี่ย ยากกว่าเกาะบากี้อีก ยากกว่าเกาะทุกเกาะเลยแหละ แมกมาเอมเบอรัลไงล่ะ ไปฆ่ามันเลย ผมกำลังจะคืบหาคีเอ้ย มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยเหรอเนี่ย โอเค แล้วผมก็ฆ่ามันได้สักที ฟาร์มต่อก่อนแล้วกัน ตอนนี้ EP คูณ2ใกล้หมดแล้วเนี่ย รีบฟาร์มก่อนแล้วกัน ฟาร์มไปสักพักนึงเป็นเกาะที่ยากจริงๆนะเนี่ยเกาะนี้ได้เวลาเปลี่ยนเกาะแล้ว เกาะต่อไปน่าจะเป็นเกาะเงือกใช่ไหม เกาะเงือกอยู่ไหนเนี่ย โอ้นานเหมือนกันนะในการฟาร์ม ตอนนี้เกาะเงือกไหนฟะเนี่ย อ๋อ ตรงนู้น เดา ผมเดาน่าจะอยู่เกาะหลังปราสาท พอผมมาถึงเกาะเงือกแล้ว ผมก็ทำการซื้อสปาเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ลงไปด้านล่าง โอ้ เกมนี้เขาทำสมจริงเลยเกาะเงือกอยู่ใต้ทะเล <laughs> ผมก็เลยมารับ quest กับเจ้าคนนี้ มันบอกให้ผมไปฆ่าเจ้านี้เหรอ ฟิสแมน วอร์เด มันชื่ออะไรวะ ฟิส ช่างมันเถอะ ฟาร์มมาสักพักนึงผมมาดูซิว่าตัวพวกนี้มันตีผมเข้าไหม อ๋อไม่เข้าแล้วเหรอเนี่ย โอเค แสดงว่าเลเวลต้องห่างก่อน ประมาณ 5-6 เวล ฟาร์มมาสักพักนึงผมใกล้เจอเลเวล400แล้ว แต่ผมคิดว่ามาเกาะไหนก็ต้องตีบอสเกาะนั้นก่อนสิ จริงด้วย ผมต้องตีบอสเกาะนั้นก่อน นั่นไงมันมีเพื่อนตีอยู่พอดี ลาดได้ไหมเนี่ย โอ้ยนี่มันฉลามนี่วะแกเอาเจ้าหญิงชิราโฮชิไปไหนเนี่ย ความจริงเจ้าหญิงอะ เดี๋ยวพูดไม่จบเลย มันจะตายแล้ว ผมก็ฆ่ามันทันที แต่ก็ตามเคยนะว่าผมไม่ drop ของ แต่ผมได้ค่าหัวก็ดีแล้ว มันมีคนจะมาเปิดกับผม แกเฮ้ยโดนแน่ มันหลบเก่งจังวะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีฮาคิสังเกตด้วย อ้าว ฟาร์ม EXP คูณ2ต่อ คราวนี้เปลี่ยน quest ได้จริงๆแล้ว ก็เปลี่ยน quest ได้เป็น เอา รับ quest ผิด ฟิตมันคอมโมโด โอ้ บินไปเลยแล้วกัน นี่มันเกิดพอดีเลย โอ้โห อยู่ในพุ่มไม้ โอ้ ตีผมเข้า ผมก็เลยฟาร์มมาฟาร์มตรงนี้ก่อน แล้วผมก็เลยกลับไปฟาร์มที่เดิมดีกว่า เพราะเราจะฟาร์มได้แล้วมั้ง โอเค คลิปนี้จะบอกว่าเป็นคลิปที่ ผมยาวนานมากๆ คลิปนานที่สุดเลย เพราะผมฟาร์มเวลเป็น100เวลแล้ว ผมก็ได้เวลาเปลี่ยน quest แล้ว จริงๆเลยนะเกมนี้ ผมก็เลยมาฆ่ากับเจ้านี่ น่าจะฆ่าง่ายเลยแหละ เฮ้ย นี่คลิปครั้งนี้จะไม่ตัดเลยละกัน มาสู้กันเลย เลือดแกจะหมดแล้วนี่ Easy เอ้ย ฆ่ามันได้สักที โอ้ ฟาร์มเลเวลต่อ ฟาร์มไปสักพัก ผมก็เลเวล 440 แล้ว ผมก็คิดว่าไปฟาร์มเกาะอื่น แต่ว่าผมยังไปเกาะอื่นไม่ได้อะสิ ผมคิดว่าเราไปฟาร์มที่คุกอิมเพลดาวก่อนละกัน ผมรู้สึกว่าพอแล้ว และก็จบกัน 24 ชั่วโมงใน Blox fruit อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ และอย่าลืมติดตามด้วย EP หน้าจะได้ลงเร็วๆ ยิ่งไลค์เยอะมาเร็วขึ้นนะ อย่าลืมติดตาม EP หน้าด้วย สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย สำหรับวันนี้ บาย